อิทธิพลของฝนที่ตกหนักตลอดคืนช่วงเช้าวันนี้ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์หลายอำเภอเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันภายในเขตชุมชนและพื้นที่การเกษตรเนื่องจากน้ำระบายไม่ทันโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเขาวงและอำเภอนาคูที่รับน้ำป่าจากเทือกเขาภูพานมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมและพื้นที่การเกษตรถูกน้ำป่าเอ่อเข้าท่วมกว่าหนึ่งร้อยไร่ ล่าสุดนางสาววิภาวีบุญเรืองนายกเทศมนตรีตำบลกุดสิมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายกองช่างร่วมกับผู้นำชุมชนลงพื้นที่ในเขตเทศบาลเพื่อสำรวจความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นเบื้องต้นพบว่าพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมขังประมาณหนึ่งร้อยไร่ส่วนบ้านเรือนเบื้องต้นถูกน้ำท่วมประมาณ เจ็ดถึงแปด หลังคาเรือนและอยู่ระหว่างการสำรวจอย่างละเอียดซึ่งทางเทศบาลตำบลกุดสิมจะได้รายงานไปยังอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการช่วยเหลือต่อไปทางด้านนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เฝ้าระวังและขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายพศกรธนแสนชัยนายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมนายแสวงหินกองปลัดอำเภอนำกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารสมาชิกเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูเขาทองรวมทั้งจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ตำบลภูเขาทอง ร่วมกันกำจัดวัชพืชซึ่งไหลมาปิดกั้นทางระบายน้ำฝายห้วยพุงใหญ่จนไม่สามารถระบายน้ำได้ซึ่งอาจทำให้ผนังฝายขาดเสียหายได้ทั้งนี้เพื่อการระบายน้ำบริเวณฝายห้วยพุงใหญ่ได้สะดวกขึ้นเนื่องจากในช่วงนี้มีฝนตกหนักในพื้นที่จึงมีปริมาณน้ำมากไหลผ่านหากมีการสะสมมากและระบายไม่ทันอาจทำให้เอ่อขึ้นมาท่วมบ้านเรือนและนาข้าวของชาวบ้านได้รับความเสียหายได้ได้ได้ร่วมกันกำจัดวัชพืชบริเวณฝายจนสามารถระบายน้ำได้อย่างสะดวกแล้ว สุเทพลอยแก้วสุพรทิพย์ศรีพยอมรายงาน ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุลหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีพระราชทานเครื่องหมายผ้าพันคอและเกียรติบัตรแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่ผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ที่ค่ายลูกเสือจังหวัดนครนายกตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีดร.ณัฐชานุสุชาดีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกกล่าวรายงานการจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติและทำกิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และนำความรู้ที่ได้รับไปขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์ต่อไป จากนั้นนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานในพิธีสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีผู้บังคับบัญชาจากสถานศึกษาต่างๆลูกเสือเนตรนารีในจังหวัดนครนายกเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนอกจากนี้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ลูกเสือจังหวัดนครนายกที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นมีการทบทวนคำสัตย์ปฏิญาณของลูกเสือและพิธีสวนสนามเคารพประธานในพิธีและคณะผู้บังคับบัญชาและร่วมกิจกรรมภายในค่ายลูกเสือสาริกาที่มีฐานความรู้ต่างๆหลากหลายเพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับลูกเสือได้ยึดเป็นแนวทางนำไปใช้และปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อไป สมบัติเนินใหม่รัชจันทร์เนินใหม่รายงาน พันเอกจักรินทร์จิตคติรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์เป็นประธานในพิธีเปิดพิธีไหว้ครูและเปิดการฝึกภาคปกตินักศึกษาวิชาทหาร โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนมุกดาหารผู้อำนวยการสถานศึกษาวิชาทหารผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารชุดครูฝึกและนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมพิธีณศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร สำหรับการฝึกกองทัพบกมีความมุ่งหมายให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีความรู้ความสามารถทางทหารทั้งทางเทคนิคและทางยุทธวิธีในการปฏิบัติการรบทั้งในแบบและนอกแบบมีทักษะความชำนาญในการปฏิบัติในภูมิประเทศจริงเป็นผู้มีระเบียบวินัยฝึกความอดทนและความอดกลั้นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และนำความรู้สู่การปฏิบัติในสถานการณ์จริงสามารถปฏิบัติหน้าที่ในระดับผู้บังคับหมู่ในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเป็นผู้มีความเสียสละมีจิตอาสาพร้อมที่จะเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพบกและช่วยการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน พระธรรมวชิรเมธีเจ้าวัดวัดหงส์รัตนารามและพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมในพิธีลงนามความร่วมมือและพิธีเปิดโครงการการจัดตั้งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาวมินิธัญญารักษ์ที่ศูนย์จันทารักษ์ของร้อยตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งห้าอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีและนี้ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขโดยให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้มีโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติและโครงการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดผู้มีอาการทางจิตและผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนำเข้าสู่การบำบัดรักษามุ่งเน้นระบบการรักษาบำบัดแบบสมัครใจและการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเป็นสำคัญซึ่งในปีนี้จังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนจำนวน สิบห้า หมู่บ้านชุมชนเป้าหมายประชากรต้องเอ็กซเรย์จำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม คนเอ็กซเรย์แล้วจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม คนพบสารเสพติดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนและมีผู้เข้ารับการบำบัดในชุมชนของตนเองด้วยระบบ ซี บี ที เอ็กซ์ ประสบความสำเร็จไปอย่างดี ในส่วนของโครงการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดผู้มีอาการทางจิตและผู้ป่วยจิตเวชในหมู่บ้านชุมชนอื่นๆในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีอีกจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้านชุมชนพบว่ามีผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดสารเสพติดและมีผู้ป่วยจิตเวชที่มีสาเหตุจากการใช้สารเสพติดรวมจำนวนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน และมีผู้ติดยาเสพติดที่มีแนวโน้มจะก่อความรุนแรงต่อตนเองและผู้อื่นอีกเป็นจำนวนมาก จรัญ บรรยงเสนา รายงาน